โดยเฉพาะการเปิดประชุมสภาสมัยสามัญที่จะเกิดขึ้นนะครับ คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็พูดถึงเรื่องของการประชุมพิจารณากฎหมายสำคัญ คืองบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดเนี่ยประสานงานกันแล้วเรียบร้อยกับทางรัฐบาล
ค่ะ
และรัฐบาลนะครับจะส่งร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี หกห้า มายังรัฐสภาก็คือวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับหลังจากนั้นจะให้สสไปทำการบ้านกัน ไปดูงบประมาณที่เป็นลังเยอะๆเนี่ยคุณสันทร
ใช่
บางคนก็สะดวกใช้ในเรื่องของไฟล์ดูในส่วนของฐานโทรศัพท์ได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็คอมพิวเตอร์
อ๋อ
พี ซี ก็สะดวกสบายดีหลายคนก็มีในเรื่องของ
ค่ะ
iPad แล้วนะในการติดตามงบประมาณกันนะฮะส่วนประเด็นนี้คุณชวนก็พูดถึงการบรรจุระเบียบวาระนะครับว่าเตรียมบรรจุระเบียบวาระการพิจารณางบประมาณปี
อาสะดวก ใช่
หกห้า ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ไปวันที่ สอง มิถุนายนนะครับและได้พูดถึงเรื่องของสสที่จะเข้าประชุม บอกว่าขอให้ไปฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย บางคนนะครับถ้ายังไม่ไปฉีดวัคซีนเนี่ยจะต้องมีหนังสือรับรองว่าปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมของสภานะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องนี้คุณชวนได้เปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้แหละครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม จะเป็นการหารือของวิปสี่ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล วิปฝ่ายค้าน วิปวุฒิสภาและในส่วนของวิปคณะรัฐมนตรี ให้สามารถเดินหน้าการประชุมของสภาไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับส่วนประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ คุณชวนก็บอกว่าการทำงานเนี่ยในขณะนี้มีวิกฤตอยู่ แต่ว่าวิกฤตไม่ใช่เราจะหนีปัญหาออกไป
ค่ะ
มีว่าการวางกรอบเบื้องต้นนะครับว่าหลังเปิดประชุมแล้ว ในส่วนของพระราชกฤษฎีกาที่มีออกมาก่อนหน้านี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จะมีการพิจารณาพระราชกำหนด สอง ฉบับ และได้มีการประสานงานไปยังรัฐบาลเรื่องของงบประมาณปี หกห้า วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ จะมีในส่วนของเอกสารงบประมาณมาถึงที่รัฐสภา และหลังจากนั้นจะบรรจุระเบียบวาระการพิจารณาร่างงบประมาณปี หกห้า นะครับ ก็คือในวาระแรกวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จะพิจารณาไปเบื้องต้นถึงวันที่ สอง มิถุนายนแหละครับ และจะให้เวลาในส่วนของสมาชิกได้ดูในเรื่องของเอกสารต่างๆ ที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก และหลังจากนั้นนะครับก็จะมีวาระระเบียบวาระการประชุมต่างๆ ให้สสได้พิจารณากัน ส่วนที่ประธานวิปรัฐบาลได้มีการระบุออกมาว่าวันที่ เก้า มิถุนายน จะมีการพิจารณางบประมาณนั้น คุณชวนก็บอกว่าเห็นว่ากรอบระยะเวลาเนี่ยเลยมากเกินไปนะครับ เกรงว่าจะมีปัญหากับทางรัฐบาลเอง
ค่ะ
เนื่องจากงบประมาณนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่จะต้องมีผลกับบ้านเมืองเรื่องของเศรษฐกิจ ดังนั้นเรื่องของการพิจารณานั้นจะต้องเป็นไปตามปฏิทินของสำนักงบประมาณที่ได้มีการประมาณการเอาไว้ครับ ส่วนประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า คุณชวนก็ขอความร่วมมือสสให้ไปฉีดวัคซีนให้ครบนะครับและยังมีการประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการประชุม เจ้าหน้าที่อื่นๆ ให้นโยบายไปหมดแล้ว ในส่วนของความประสงค์บอกว่าถ้าไม่ฉีดเนี่ยจะต้องมีหนังสือรับรองมาว่าปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า และมีระเบียบกำหนดเอาไว้แล้วด้วยเช่นกัน
อืม
ส่วนการมาประชุมอีกครั้งนั้นก็ต้องมีหนังสือรับรอง เพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันการระบาดในรัฐสภานะครับ ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของสมาชิก และในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ในส่วนของรัฐสภา ส่วนการคัดกรองเข้าออกในขณะนี้นะครับเห็นว่าคุณชวนก็พูดนะชัดๆเลยนะครับบอกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจ โดยเฉพาะสสหากจะมาขอร้อง
อา
หากใครไม่ผ่านกระบวนการการคัดกรองเบื้องต้นต้องไม่อนุญาตให้เข้าสู่พื้นที่ของสภา เชื่อว่ามาตรการต่างๆที่ได้วางเอาไว้จะเป็นการแพร่การระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีระดับหนึ่งแหละครับ